วัฒนธรรมเลิศล้ำ เมืองต่ำปราสาทหิน ถิ่นข้าวมะลิหอม ปลาจ่อมรสดี ร้อยพันปากสี คนมีน้ำใจงาม อำเภอประโคนชัย เดิมชื่อเมืองตะลุง คำว่าตะลุงหมายถึงเสาใหญ่หรือเสาหินสำหรับผูกช้าง อีกคำหนึ่งคือปักกูล หมายถึงหลัก ซึ่งหมายความเดียวกับคำว่าประโคน และเติมคำว่าชัยเพื่อเป็นสิริมงคล จึงมีความหมายถึงหลักชัยนั่นเอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอประโคนชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอประโคนชัย ได้จัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก โดยมีนายสุริยันเรืองมนตรี เป็นผู้บริหารคนปัจจุบัน ปรัชญาคิดเป็นเน้นคุณธรรมนำชีวิตที่พอเพียง วิสัยทัศน์ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอประโคนชัย เป็นองค์กรหลักในการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน และประสานงานภาคีเครือข่าย ให้กับประชาชนในพื้นที่บริการ มีมาตรฐานคุณภาพ เพื่อนำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่บนพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เทวดา อีกองค์ไตร
มีบุคลากร สามสิบแปด คน แยกเป็น ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ห้องสมุด หนึ่ง คน พนักงานราชการ สี่ คน หัวหน้ากศน.ตำบล สิบหก คน และครูศูนย์การเรียนชุมชน สิบหก คน ผลการจัดกิจกรรมหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในระดับประถมศึกษาจัดได้ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจัดได้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจัดได้ สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นจัดได้ สี่พันสิบเอ็ด คน ผลการจัดกิจกรรมหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับประถมศึกษาจัดได้ เจ็ดสิบ คน มัธยมศึกษาตอนต้นจัดได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจัดได้ เจ็ดร้อยหนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด คน หลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ระดับประถมศึกษาจัดได้ ห้า คน มัธยมศึกษาตอนต้นจัดได้ สองร้อยหก คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจัดได้ สามร้อยสี่สิบสี่ คน รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยห้าสิบห้า คน กศน.ประโคนชัยได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการรู้หนังสือ ทั้ง สิบหก ตำบล พร้อมจัดโครงการอบรมอาสาสมัครส่งเสริมการรู้หนังสือ ดำเนินงานห้องสมุดประชาชน เก้า โครงการ แหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่ในชุมชนแต่ละชุมชน ที่มีส่วนช่วยในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน สิบเจ็ด แห่ง ภูมิปัญญาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ด คน
គីធ្វើម៉ែបងអើយមិន
ผลงานโครงการดีเด่น ผลงานที่ภูมิใจของสถานศึกษา
បានអុយ
หนึ่ง ได้รับรองมาตรฐานการศึกษาจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สอง ได้รับเกียรติบัตรจัดตั้งศูนย์เครือข่ายแกนนำคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนระดับอำเภอ จากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค สำนักนายกรัฐมนตรี สาม ได้รับประกาศเกียรติคุณประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ผ่านการประเมินสถานที่ทำงาน สะอาดปลอดภัย ไร้มลพิษ มีชีวิตชีวา ระดับทอง จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข
ប្តីឆ្ងាយម៉ែម៉ែវើយ
Best Practice ของกศน.ประโคนชัย หนึ่ง โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ บ้านโนนสวรรค์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านไทร อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สอง หมู่บ้านโฮมสเตย์บ้านโคกเมือง หมู่ที่ เก้า ตำบลจระเข้มาก อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ สิ่งที่สถานศึกษาภูมิใจมากที่สุด หนึ่ง ผู้บริหารได้ยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหารสถานศึกษา โดยใช้หลักนิติธรรม หลักคุณธรรม หลักความโปร่งใส หลักการมีส่วนร่วม หลักความรับผิดชอบ และหลักความคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขสำหรับประชาชน และตอบสนองกับความต้องการของผู้มารับบริการ สอง ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำ มีความรู้ความสามารถ มีความรับผิดชอบสูง มีคุณธรรม และจริยธรรมที่ดีงาม เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ผู้รับการบริการและชุมชน เป็นผู้ที่มีความเสียสละทำประโยชน์แก่ส่วนรวม สอง ด้านครู หนึ่ง ครูมีคุณธรรม จริยธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อผู้เรียน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน แสวงหาความรู้และเทคนิคใหม่ๆ อยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีวินัยในการปฏิบัติงาน มีความซื่อสัตย์ รักและศรัทธาในอาชีพครู และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สอง มีความสามารถในการแสวงหาความรู้ เช่น การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น การเข้าร่วมประชุมสัมมนา อบรมหลักสูตรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ ศึกษาดูงานเพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานและรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง สาม ด้านผู้เรียน ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศได้ สอง ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ สาม ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สี่ ด้านเครือข่าย หนึ่ง ภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนส่งเสริมและร่วมจัดการศึกษา สอง ปราชญ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีส่วนร่วมและสนับสนุนการจัดการศึกษา สาม ประชากรผู้นำชุมชนองค์กรได้ระดมทรัพยากรมาใช้ในการจัดการศึกษา ห้า ด้านอื่นๆ ห้องสมุดประชาชน หนึ่ง ห้องสมุดประชาชนได้ปรับปรุงและพัฒนาให้เป็นห้องสมุด สาม ดี โดยปรับปรุงบริเวณภายนอกและภายใน เพื่อสร้างบรรยากาศต่อผู้มาใช้บริการ ให้เกิดความประทับใจและสร้างความพึงพอใจ สอง ให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้เรียนและผู้ที่มาใช้บริการให้ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ทันต่อเหตุการณ์และทันสมัยตรงกับความต้องการของผู้เรียนและผู้ใช้บริการ สรุปผลการประเมินตนเองของกศน.ประโคนชัย ได้สรุปผลการวิเคราะห์ข้อมูล สามารถสรุปผลการบรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษา ค่าเฉลี่ย ระดับคุณภาพ จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนาดังนี้ มาตรฐานที่บรรลุเป้าหมายตามแผน อยู่ในระดับดีมาก จำนวนสองมาตรฐานได้แก่ มาตรฐานที่หนึ่ง ปรัชญาวิสัยทัศน์ เป้าหมาย วัตถุประสงค์ กลยุทธ์ และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ค่าเฉลี่ย สี่จุดเจ็ดศูนย์ คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ มาตรฐานที่ห้า การบริหารจัดการ ค่าเฉลี่ย สี่จุดเก้าสอง คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสี่ มาตรฐานที่บรรลุเป้าหมายตามแผนอยู่ในระดับดี จำนวน สี่ มาตรฐานได้แก่ มาตรฐานที่สอง การจัดการศึกษาพื้นฐานนอกระบบ ค่าเฉลี่ย สี่จุดสี่เก้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่ง มาตรฐานที่สาม การพัฒนาหลักสูตรและโปรแกรมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาอาชีพทักษะชีวิตและ พัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามสอง คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดสี่ศูนย์ มาตรฐานที่สี่ การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามสาม คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าศูนย์ มาตรฐานที่หก การทำงานร่วมกับเครือข่าย ค่าเฉลี่ย สี่จุดสามแปด คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ และไม่มีมาตรฐานใดที่ไม่บรรลุเป้าหมายตามแผน ที่มีระดับคุณภาพต่ำกว่าระดับดี กศน.ประโคนชัยได้จัดประชุมปฏิบัติการทบทวนการประกันคุณภาพ โดยการระดมความคิดเห็นประกอบด้วยผู้บริหารข้าราชการและครูในสังกัดกศน.อำเภอประโคนชัยจำนวน สามสิบแปด คน ร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูล จัดทำกรอบประเมินและเครื่องมือตามกรอบการประเมินระบบการทำงานภายในสถานศึกษาที่กำหนด การเก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลสรุปและเขียนรายงานประเมินตนเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในกระบวนการประกันคุณภาพภายใน และเพื่อการพัฒนาการทำงานของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอประโคนชัยต่อไป